อันนี้ซิงชนะ ถ้าชนะจังได้ พร้อมป่ะอ่าหนึ่งเว้าจังไดเว้าจังไดลงเลยบ่
ลงเลย
อ่าหนึ่งสองสาม
บ่ได้
อ่าจบมาให้เดี๋ยวจังได้เอา
ใจ
เออ มามือเท่าไหร่
สิบพัน
นี่
ห้าพัน
ห้าพัน
สาว
เก้าพันโอ้วันนี้รวยกว่าหมู่
อันนี้ห้าพัน
สามสิบ
สามสิบบ่
โดโม
มาสี่คนนี่ มา มา อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังเออเบายิ่งซุปนี่
เอาอย่างชุบ
อยู่นี่เอิ้นว่าหยัง
ตีใหญ่ตีใหญ่
เฮ้
ตีใหญ่
นี่ไง
ตีใหญ่มีหยังแน่ตีใหญ่มีหยังแน่
อ้าว
กระปันกระปันมีกระตัดและกระซี่
ตัด แบะ แบะ
ซีกระแบ
แล้วก็
ซีนี่แปลว่าหยัง
แล้วก็ปู
เจาะ
จอกระดาษ แล้วมันแพ้หยังแพ้ค้อน
แพ้คนแพ้คนคนตี
แพ้ค้อนตีกับแพ้หยัง
มีกระตัดแหละแพ้คนตีกันเบไปตัดกระดาษ
กระดาษแพ้ซีชนะค้อนบ่
ก้อน
อ่า
เบและชนะคน
ก้อนแหละ
อืม
เคยชนะแล้วได้ยัง
อ่าไปเป่ากันมาสี่คนนี่จับ จับคู่กันไพชนะ นี่ เออ นี่ไพชนะนี่
อ่า
เอา
แดง
จึบ
โดได้
อะไร
เดี๋ยว เอา เอาอีกคนนึงมา มาอันนี้กัน อ่า
โอ้มี
อ่าอ่าหนึ่ง
อีชนะอีก
เออ อันนี้ชนะบ่อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าหนึ่งสองสามเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆกันที่ล่ะ
ตัวยัง
เข้ามาใกล้ๆกันก่อนเข้าใกล้ๆกัน กล้องบ่เห็น อ่าหนึ่งสองปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ อันนี้ซิงชนะ ถ้าชนะจังได้ พร้อมป่ะอ่าหนึ่งเว้าจังไดเว้าจังไดลงเลยบ่
ลงเลย
อ่าหนึ่งสองสาม
บ่ได้
อ่าจบมาให้เดี๋ยวจังได้เอา
ใจ
เออแพ้เฉยไปปั่นหมูเด้อ
ไปแบกจุกละห้า
ไป อ่าทุกคน สมัยไม่อย่างก็ สมัยนี้มันยาก แซมแซมเหนือแซมเห็นปะโอเค ทุกคน บ๊ายบาย เออ
ได้.